โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Super Master เก้าสิบห้า ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์ผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่มีน้องทางบ้านขอให้ผมทำมามากที่สุด แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยอยากจะทำเองอยู่แล้วมากที่สุดเหมือนกัน ก็คือให้ผมเนี่ยทำการสุ่มวงล้อเพื่อไปล่ารอยยิ้มของคนในโหมด พี วี พี แต่ว่าการสุ่มวงล้อของผมเนี่ยนะจะมี Ranger ตัวดีครึ่งหนึ่งแล้วก็ Ranger ตัวขี้กากอีกครึ่งหนึ่งโดยที่ถ้าผมบุกไปโจมตีแพ้ทีมไหน คุณจะได้ทำการสุ่มวงล้อหนึ่งครั้ง แล้วในวงล้อนี้เนี่ยมันจะมีแพ็คทุกแพ็คในเกมที่เปิดให้เติม มันเนี่ยมีมูลค่าตั้งแต่ ยี่สิบเก้า บาทไปจนถึง สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าแพ็คแจ้งเกิดที่ทุกคนใฝ่ฝัน ผมต้องบอกกติกาก่อนเลยละกันนะ ถ้าผมโจมตีพ่ายแพ้ให้กับทีมไหน ผมจะหมุนวงล้อให้กับทีมนั้นหนึ่งครั้ง แล้วถ้าหมุนไปโดนแพ็คไหนนะ คุณจะได้รับรางวัลแพ็คนั้นไปเลยแบบฟรีๆนะ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมจะเลือกโจมตีแต่ผู้เล่นที่เป็นธงไทยเท่านั้น โอเคครับในจังหวะนี้ผมขอทำการถอด Ranger ทั้งทีมของผม ออกให้หมดก่อนเลยละกันเพื่อเตรียมพร้อมในการสุ่ม ผมขอเอาวงล้อขึ้นมาก่อนเลยละกัน ในการสุ่ม Ranger เนี่ย ผมจะทำการ draft Ranger ทั้งหมด สิบ ตัวจากวงล้อนี้ มันมี Ranger ตัวเกลือตั้งแต่ สี่ ดาวไปจนถึง Ranger ตัวโคตร meta แปด ดาว ผมขอทำการหมุนเอา Ranger ตัวแรกมาอยู่ในการครอบครองเลยละกัน Ranger ตัวแรกที่จะพาผมไปล่ารอยยิ้มให้กับทางบ้านจะเป็นตัวไหน อุ้ย โอ้พ่อมึง เพื่อน โอ้ตัวแรกก็เอากูเลย อ่า หยาบจัด Ranger ตัวแรกนะ ผมโดนไปในสมชายตูเล่ อ้ายเอามือปิดหน้าเลยกู สภาพนี้จะเอาไปลำใครวะเพื่อน โอเคครับ ผมขอทำการสุ่ม Ranger ตัวที่สองก่อนเลยละกัน ตัวที่สองนี่ต้องกอบกู้โลกแล้วเว้ยจังหวะนี้ คือสถานการณ์ตัวแรกมันตึงเครียดเกินไปว่ะอุ้ยผมว่าวันนี้ผมน่าจะโดนหลายไม่หมดก็เหลือน้อย Ranger ตัวที่สองก็เป็นทางด้านตัวเมลิโอดัสนะ Ranger เก้าดาวเรียงกันให้ลืมให้บึ้บคังไปหมด ทำไมผมต้องได้ Ranger ตัวแบบห้าดาวกับแปดดาว hyper ด้วย ผมขอ Ranger เก้าดาวได้หรือเปล่า โอเค เอาวงล้อขึ้นมาเพื่อสุ่ม Ranger ตัวที่สาม ขอเถอะ Ranger เก้าดาว วงการเกม LINE Rangers เอาให้ผมหน่อย ขอลั่นลั่นตัวนี้ต้องเป็นตัว damage แล้วอ่ะคือสภาพสองตัวแรกเล่นในระดับลีกไหนมันก็ค่อนข้างตึงมือแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีมั้งเพื่อนโอ้โห กูว่าแล้ววันนี้กูแตก ผมได้รับ Ranger ตัวอดูบิสตัวปลอมว่ะ หนักจริงเพื่อน อะไรวะบาวมัมมี่ มูนมัมมี่ไม่ไม่ใช่มูนนะมันคือตัวอะไรอะ มัมมี่ฟาโลไม่ใช่มูนไม่ใช่บาวเป็นตัวมัมมี่เฉยๆเลยนะงานนี้ซีดสามตัวแรกคือสภาพแม่งย่ำแย่จัด โอเคผมขอสุ่มเอา Ranger ตัวที่สี่ก่อนเลยละกัน โหจังหวะนี้ไอ้กอนไอ้กอนแบบ รู้เรื่องเลยว่ะเพื่อน แม่งล็อกยูทปะวะ โอ้โหกินนาลี อ้าย ผมว่าแม่งมันทำกับผมเกินไปว่ะ ตายแล้ววันนี้ผมว่าทางบ้านยังไงก็ลืม ผมบอกเลยทางบ้านเนี่ยแค่เห็นผม draft Ranger ก็มีรอยยิ้มแล้วอ่ะเพราะผมคิดนะถ้าผมเป็นทางบ้านแล้วผมเจอทีมที่มีสภาพแบบนี้มาบุกโจมตีเนี่ยผมมีรอยยิ้มแน่นอนอ่ะโอเคตัวที่ห้าเอาให้หน่อยเฮ้ย Ranger ตัวเก้าดาว meta เรียงติดกันเป็นสิบสิบตัวแม่งไม่ออก เฮ้ยดาวินชีก็ยังดี โอ้โห นั่นไงบทชีวิตปูให้ไอ้ก่อนเจ็บหนักกว่าวันนี้ไออิซาเบลล่าเพื่อนตัวนี้มันตัวพีร้อยมันจะเอาไปสู้กับใครได้วะเพื่อนโอ้โหสภาพนี้ตายแล้วเพื่อนทีม A ของเราคือแบบไปต่อไม่ได้อ่ะ ทีม B มา โอ้โหสภาพนี้อย่าว่าแต่ลีกเงินเลย ลีกทองแดงสามยังเล่นตึงอ่ะขอหมุนต่อหน่อย มา รอยยิ้มที่หายไปวันนี้ผมจะไปล่ารอยยิ้มของเขาแต่สภาพทีมของผม โอ้โห โอ้ตัวกันบิน งานเข้าเพื่อน damage ไม่มาเลยอ่ะ อ่ะยังดีเว้ยอย่างน้อยถือซะว่าไว้สู้ตัวบิน ตัวต่อไปต้อง damage จ๋าๆแล้วบอสมืดเกียร์รองเท้าอะไรอย่างงี้ต้องต้องล้ำให้ก่อนแล้วนะเพราะสภาพทีมผมแม่งไม่ไหวจริง ฮันมาเหรอ โอรีวายแอคโคแมน อ่า แป๊บนึงผมผมแบบผมหารีไวไม่เจอเลยอะ โอเคครับตอนนี้เราได้รีไวมาเสริมแกงอีกหนึ่งตัวนะ ขอสุ่ม Ranger ตัวต่อไปเลยละกัน ขอเลยบอสมืดบาวล็อกซันล็อตอะไรเอามาก่อนตอนนี้คือสภาพแม่งไม่ไหวจริงเฮ้ย เอาดี โอ้โหเลย Ranger เก้าดาวมา แม่งเอ้ยโคนี่ โคนี่เศรษฐีเพื่อน ตึงจัด ผมบอกตามตรงเลยนะ ผมเล่นมาเนี่ย การสุ่ม draft Ranger ของผม episode นี้เป็น อี พี ที่แบบย่ำแย่ที่สุดของผมอะ่ะ แล้วเป็น อี พี ที่แบบมีของรางวัลระดับสูงด้วยไงเพื่อน มา ไป ตัวที่ตัวที่เก้าของเรานะ เออ มาโซนนี้มั่งดิ ไปแต่โซนห้าดาวหกดาวไอ้ก่อนซีด โอเค ถือว่าไม่แย่ Ranger ตัวนี้ถือว่าไม่แย่ ถึงแม้จะโดน skill ง่ายหน่อย เดี๋ยวผมขอทำการกดเลือกไปที่ธาตุแสงก่อนเลยละกันนะ เราได้รับบาวมายากลมาแบบนี้ ตอนนี้ทีมเราถือได้ว่า damage ยังไม่มีนะ แบบรีวายมันก็ damage น้อยอะตัวคุมโล่ไม่มีผมบอกเลยผมเหนื่อยแน่นอน แล้ว Ranger ตัวที่สิบของผม ไป อ่ากลืนน้ำลายเลยว่ะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาโซนนี้ดิ ไม่เอาโซนนี้เพื่อน โอ้โห บัลไลเกอร์ เอ ที สามสิบสอง Ranger ธาตุไม้แปดดาวทวนๆ อ่า รู้เรื่องว่ะเพื่อน รอยยิ้มที่หายไป แล้วนี่ก็คือสภาพแบบ Ranger ของผมอะดูดิ โอ้โหเหนื่อยอะใครเห็นก็ว่าหมดว่ะคลิปนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทำการใส่เกียร์ให้กับ Ranger ของผมก่อนเลยละกันนะ แล้วในตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่เกียร์ให้กับ Ranger ทุกตัวของผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับ ในตอนนี้แผนของผมก็คือจะใช้ทางด้านบาวมายากล เป็นตัว damage แล้วก็รีวายแอคโคแมนสองตัวนี้เป็นตัว damage ส่วนที่เหลือเนี่ย ผมจะใช้มันเป็นพวกตัวรับกระสุนรับขีปนาวุธนะตามแผนของผม แล้วเกมแรกที่เราจะต้องเจอจะเป็นใคร โอเคครับ ยังไม่ใช่ธงไทยถือว่ารอดตัวไป ฮะ เกมแรกเอากูเลย โอ้โหเพื่อน เลเวล ultra เก้าสิบสี่ เฮ้ย บาวล็อกเกียร์ธนูอ่ะ บาวล็อกที่ไม่ใส่เกียร์ damage มันคือบาวล็อกตัวปลอม แล้วในเกมนี้ใครจะอยู่แล้วใครจะไป คือ Ranger ทีมเขาเนี่ย เป็นตัว meta เยอะมากเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยเชื่อมั่นว่าทีมของผม ต้องสู้อ่ะ เกมนี้ยังไงก็ต้องสู้ศึกแข่งลูกผู้ชาย Ranger ตัวที่โชคชะตากำหนดมาให้เฮ้ยเฮ้ยสู้ไม่ได้เลยอ่ะ Ranger ทีมเรา damage ไปไหนหมดอ่ะเพื่อน ผมทำการใช้ combo ล้างปางเพื่อปิดเกม แต่ bot ของเขาที่มี ไอ คิว มากกว่า สามร้อย ได้ทำการกด item โล่เพื่อสวนผมมาแบบคมๆ แล้วในเกมนี้เขาใช้ combo ล้างปางคืนมาเพื่ออัดบ้าน ผมกด item โล่เพื่อตอบโต้อย่างไว แล้วในเกมนี้ ทีมของโอ้เพื่อน เกมแรกไอ้กอนโดนว่ะ เลเวล Ultra เก้าสิบสี่ ได้รับรางวัลจากทางด้านช่อง KORNSUS ของเรานะ เอาวงล้อขึ้นมา โอเคครับ ในตอนนี้วงล้อเนี่ยถูกนำขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอทำการหมุนก่อนเลยละกันไป เขาจะได้รับแพ็คไหนนะ โอเค เฮ้ย เอาว่ะ โอ้ย ได้รับแพ็คสุ่มเกียร์เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปนะ สำหรับใครที่เป็นเพื่อนกับเขาหรือเป็นเพื่อนในกิลด์กับเขาเนี่ย อย่าลืมบอกเขาด้วยนะว่าเขาเนี่ยได้รับรางวัลจากทางด้านช่อง KORNSUS ของเรา แล้วทักมารับรางวัลภายใน สาม วันหลังจากคลิปนี้ on air ด้วยนะครับ โอเค ผมขอทำการเริ่มคิวคนต่อเลยละกัน เกมแรกของเราก็โดนแล้วว้ายสายฟรี วันนี้เว้ยเพื่อน ผมไม่รู้นะว่าเขาสายฟรีจริงเปล่า แต่ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ย ผมจะสะใจมากเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะสามารถทำให้เขาเนี่ย แตกจากการเป็นสายฟรีได้หรือเปล่า หรือว่ามันมีทางเลือกหนึ่งก็คือ ถ้าผมบุกโจมตีพ่ายแพ้เขาแล้วเขาก็ไม่มารับรางวัลนะ ถ้าเกิดเขาเนี่ยกลัวเสียการเป็นสายฟรีไป แต่ถ้ากู แต่ถ้าเกิดผมกดไปนะ แล้วมี skin ป้อมน้ำหืมเป็นเรื่องแน่นอนเพื่อน โอเค ผมขอทำการเริ่มลำเลยละกันในเกมนี้ เดี๋ยวดูก่อนที่สายฟรีมี skin ป้อมป่ะ เออ นี่น่าจะทรงฟรีจริงนะเนี่ยเพื่อน ผมใช้ item ก่อนเลยละกันครับ เกมนี้ผมอยากแพ้จังเลยว่ะ ยัดเยียดความพ่ายแพ้ผมหน่อย โอเค ในตอนนี้ เฮ้ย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 เราไม่อยากตบสายฟรีเลย เราเราอยากให้สายฟรีแตก โอเคครับในเกมนี้อุ้ยทีมผมแม่งโดนบุกยับเลยว่ะเพื่อน เอาดิแพ้ดิเฮ้ยเฮ้ยทีมเราแม่งสู้ได้เฉย ผมก็อยากจะสู้ให้เต็มให้เต็มสูบเท่าที่ผมจะสามารถทำได้นะ ด้วยศักดิ์ศรีของช่อง KORNSUS ของเรา แต่ถ้าเกิดเขาชนะเนี่ย ก็ถือได้ว่า เป็นรอยยิ้มสำหรับผม ผมชอบมากในการที่คุณเนี่ย จะจะปลดพันธนาการจากการเป็นสายฟรี จะได้รู้ว่าโลกของสายเติมเนี่ยมันสนุกขนาดไหน โอเคครับในเกมนี้ Ranger ทีมผมกำลังต่อกรกับเขาอย่างหนัก แต่ด้วย damage ที่ไม่มี ผมแทบจะไม่สามารถปิด damage ทีมเขาได้เลยนะในตอนนี้นะ ทีมเขาเนี่ยโดนซีซีจากทีมเราไปหนักมาก แต่ว่าทีมของเราโดน damage ทีมเขาหนักกว่า แล้วในเกมนี้ ผมเตรียมวงล้อเลยดีกว่าวะเพื่อน เกมนี้ดูดูทรงผมกดยอมผมยอมดีกว่าเฮ้ยไม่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 สู้ให้สุดดูก่อนดิเผื่อสวนได้เพราะบาวมายากลเนี่ย มันเป็น Ranger ตัวที่แบบสามารถพลิกแพลงเกมได้ตลอดนะ โอเค โหกดผมลงอย่างยากเลยอะ Ranger ทีมผมไม่มี damage ไปสวนเขานะ แต่ว่าในเกมนี้ช่วยจบบ้านผมสักทีเถอะ ผมอยากจะหมุนวงล้อให้กับคุณแล้ว ถ้าเกิดคุณสุ่มได้แพ็คแจ้งเกิดเนี่ย ผมอยากจะรู้ว่าคุณยังยังจะอยากเลิกเป็นสายฟรีอยู่หรือเปล่า โอเคครับ ผมแพ้แล้ว เอาวงล้อขึ้นมา ในตอนนี้ สายฟรี เขาจะได้รับการหมุนวงล้อจากทางด้านช่อง KORNSUS ของเราอีกหนึ่งครั้ง ผมขอทำการหมุนเลยละกันนะสองเกมแรกไอกรโดนทั้งคู่ แพ็คอะไร แพ็คอะไร โอเค โอ้แพ็คหินปลุกพลัง ถ้าเกิดเขามารับรางวัลจากทางด้านช่อง KORNSUS นะ ผมเนี่ยจะเป็นคนการันตีเองว่าเขาไม่ใช้สายฟรีอีกแล้ว โอเคครับ ผมขอทำการลุยเกมต่อไปเลยละกัน สองเกมแรกไอกรแตกไปพันแปดแล้วเกมต่อไปผมเจอไทยศักดิ์โอเค โอ้ยมีมีบอสมืดที่ผมต้องลุ้นอีกเหรอวะ คือผมน่าจะมอบรางวัลให้เขาเลยง่ายๆแบบง่ายๆนะจากสภาพ Ranger ที่ผมสุ่มได้ โอเคครับ ขอลุยต่อเลยละกันเกมนี้ เลเวล Ultra แปดสิบสองอุ้ย damage ทีมเขาแม่งอลังการ แล้วทีมของเรากำลังโดนกระซวกหน้าบ้านอย่างหนักหน่วงนะผมทุกคนสำหรับทางด้านเกมนี้ Ranger ทีมของเขาที่มีหนึ่งกองทัพแล้ว Ranger ทีมของเราที่ไม่มี damage คลิปนี้แถวบ้านผมเรียกว่าแจกของนะ แล้วในเกมนี้ผมโอ้ยผมใช้ item ทุก item ดีกว่าวะอย่างน้อยก็ได้สู้สุดสุดเต็มที่เท่าที่ผมจะสามารถทำได้นะ ผมใช้ item เพื่อพัดเขากลับไป แล้วผมยังมีความหวังเล็กน้อยเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะให้โอ้ไม่ไม่ไม่มีไม่มีความหวังแล้วเพื่อน จังหวะนี้ ทีมเขากำลังบุกขึ้นมาหน้าบ้าน วงล้อผมเพิ่งจะพับเก็บไป ในตอนนี้เอาวงล้อขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เลเวล Ultra แปดสิบสอง ผมจะทำการหมุนวงล้อให้กับเขาหนึ่งครั้ง โอเคครับ เขาจะได้รับแพ็คไหนไป หมุนเลย เอาหน่อยเพื่อน เอาดี โอเค รอบนี้เบามือลงหน่อยนะผมทุกคน ตอนแรกอะใจวิววิวเลย แบบแพ็คแจ้งเกิด ผมคิดว่าจะมีคนแตกรางวัลใหญ่ตั้งแต่แบบสามคลิปสามคนแรกอะผมว่ามันไวไป โอเคครับ เขาได้รับแพ็ค ruby แปดสิบห้า ruby บวก แปดสิบห้า ruby ไปนะ โอเคครับ ผมลืมบอกทางบ้านไป ถ้าใครที่เติมแพ็คนั้นไปแล้วใน ไอ ดี แล้วใน ไอ ดี เนี่ยไม่มีแพ็ค แต่ว่าคุณดันสุ่มได้แพ็คที่ ไอ ดี ของคุณไม่มี คุณจะหมดสิทธิ์ได้รับรางวัลแล้วผมเนี่ยจะเอารางวัลเนี่ยทบไปใน episode หน้านะสำหรับทางด้านการสุ่ม Ranger เพื่อไปบุกคนล่าคนใน พี วี พี โอเคครับสำหรับทางด้านคุณไทยศักดิ์เนี่ย เขาก็ได้รับรางวัลไปถึงแม้ว่าจะเป็นรางวัลที่ผมมองว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะ ผมขอลุยเกมต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนสอนรามโนหนึ่ง หืมเกมนี้ดูจากภาษีนะ ผมว่าผมเหนื่อยแต่ผมมีโอกาสสู้ได้นะเกมนี้บอกกันตามตรงเลยผมขอซัดกับสอนรามหน่อยละกันนะผมทุกคนในเกมนี้ โอเคเลเวล Ultra แปดสิบเจ็ดผมเปิดด้วย item พัดก่อนเลยครับอย่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะจังหวะนี้ไอ้กรขอชัยชนะสักเกมจาก Ranger แห่งโชคชะตาใครจะมีดวงได้รับรางวัลจากทางด้านช่อง KORNSUS ของเราบ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดีหยุดห้าวิหยุดตัวไหนก็ได้ Ranger ตัวกีกี้ของผมเต็มไปหมดผมไม่อยากให้หยุดตัวแบบตัวหลักๆของผมเลยผมใช้ item ทุก item เพื่อปกป้อง Ranger ของผมก่อนนะแล้วในเกมนี้ Ranger ของผมทรงมาแลดูสู้ได้ด้วย เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าซัดหน้าบ้านอุ้ย Ranger เยอะเกินเพื่อนเยอะเกินเออมายากลมายากลทำลายจังหวะทำลายจังหวะอีกไม่กี่ทีเท่านั้นเพื่อนไม่กี่ทีอีกโอ้ย combo ล้างปาง เอ้ยเพื่อนไอ้กอนโดนเปล่าวะเกมนี้ แล้วบ้ามายากลเป็นไรไม่รู้แม่งโคตรคอกเลยเพื่อนตัวแม่งนิ่งตลอดงานเลยอะ โอ้โหในเกมนี้ ไอ้กอนน่าจะโดนว่ะ กอนโดนเปล่าวะ สวนให้สุด สวนให้สุดมายากลอย่าเพิ่งตายเพื่อนอดทนไว้อดทนไว้ไอ้พวก damage กระจิตลิดพวกนั้นน่ะมันไม่ได้แรงเลยเพื่อนมายากลนายทำได้นายทำได้สวนกลับค่อยๆเฟี้ยงตะหลิวไปกระทะเชฟรอนน่ะในมือมีไว้ทำไรเพื่อนปามันออกไป โอ้โหเกมนี้ เรียบร้อยว่ะเพื่อน ดูทรงไม่น่าพ้นโอ้โหเอเลน อ่า โดนสอนรามเล่นว่ะเพื่อน เอาวงล้อขึ้นมา นี่แค่เพชรสาม ยังตึงขนาดนี้ คุณสอนรามโนหนึ่งจะได้รับแพ็คไหนไปขอทำการหมุนเลยละงานมานี้มาเอาหน่อยดี เฮ้ย โอ้ยกบเก้าดาวคลิปนี้ไอ้กรโดนไป สามพัน เพื่อน สามพัน กว่าบาท มากกว่านั้นด้วยนะ โอเค คลิปนี้กรโดนทั้งคลิป เกมต่อไปใครจะเป็นผู้โชคดีคลิปนี้มันไม่ต่างอะไรจากคลิปแจกของอะไรเลยเออคุณ เค อาร์ เค เองฮะ เกมนี้หรอ ผมว่าผมสู้ไม่ได้จากทรงประเมิน Ranger แล้วแต่ทีมผมมีการบินนะไม่แน่นะผมทุกคนเกมนี้เนี่ย น่าลุ้นอยู่อ่ะเพื่อน โอเคลองทำให้เต็มที่ที่สุดดูก่อนผมเปิดด้วยเทมลูกไฟเลยละกันนะเพราะมันเป็น damage เพียงแค่ damage เดียวของทีมผมที่พอจะสามารถสวนทีมของเขาได้แล้วตัวกันบินมันกันให้ดีนะเว้ยเพื่อนเกมเนี้ยเอ้ยศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีตัวกันบินอันดับที่สองของเกมอ่ะตัวอันดับหนึ่งผมให้หมากลุกนะตัวนี้มันถ้ามันไม่มี combo มันสู้หมากลุกไม่ได้นะผมบอกจากใจเลยโอเค เอ้ยเอาดิเอ้ย item แชร์เบรกได้อยู่โอเคครับเกมนี้ยัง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 ไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ที่สุดตัวกันบินของเราก็กันบินได้อยู่ อย่าโดนล้วงตายนะตัวกันบินนะมึงคือหัวใจหลักโอ้โหไบฟอร์แดดมึงยกอย่างนี้ ยกเพื่อพ่อโอ้โหเกมนี้ เอาว่ะ ตึงมือจัดเลยอ่ะ เฮ้ยตัวกันบินเอาหน่อยเฮ้ยตัวบินเขามาอย่างเยอะเลย เอาว่ะ คุณ เค อาร์ นะ รูดเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหงานนี้งานนี้คลิปนี้ไม่หมดก็เหลือน้อยเรียบร้อยครับผมโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้ไปอีกเกมนึงว่ะ เล่นเจอทีมผมแม่งสู้ใครไม่ได้เลยผมว่าลงด่านก็ตึง เอาวงล้อขึ้นมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ ครบห้าคนและคลิปนี้ตอนแรกเนี่ยนะผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะต้องมีต่ำๆสี่ครึ่งชั่วโมงอะ่ะ เพราะผมอาจจะต้องชนะบ้างแพ้บ้างแต่จาก Ranger ที่โชคชะตากำหนดให้เนี่ยโห ผมบอกเลย แตกทั้งคลิป หมุน โอเค เออ โอ้โหแพ็กกบเว้ยเอาเว้ยได้รับกบม่วงสามตัวนะ จัดไปสำหรับทางด้านเลเวล Ultra ห้าสิบสองก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่เติมไปแล้วในเดือนนี้แล้วได้รับรางวัลจากทางด้านช่อง KORNSUS เป็นแพ็คที่หมุนไปโดนเนี่ยผมถือว่าคุณซวยมากเลยนะที่ผมไม่สามารถเติมให้กับคุณได้แต่ถ้าเกิด ไอ ดี ของคุณเนี่ยยังมีแพ็คนั้นอยู่ผมจะทำการเติมให้เพราะผมเนี่ยไม่รู้เลยว่า ไอ ดี ของคุณเนี่ยรูดแพ็คไหนไปแล้วและสำหรับคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะอย่าลืมทักแชทมาเพื่อรับรางวัลได้ที่ใต้ ใต้ลิงก์ลิงก์ description ละกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจของผมเอาไว้ให้นะคลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมเสียหายหลายมากแล้วใครที่อยากให้ผมทำ คอนเทนต์แบบนี้อีกช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะไปลองเล่นในทุกๆลีกดูแล้วผมเนี่ยอยากจะแจกรางวัลให้ได้มากที่สุดนะมันเป็นการคืนกำไรให้กับคนดูช่อง KORNSUS ของเราโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่อง KORNSUS ของเรานะ